สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะ ลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับอู่หลานกำนันสุดค่ะ อันนี้ก็ เป็นทีมของช่างย่นช่วงล้อนะคะ ขยับช่วงล้อเนาะ อันนี้ก็ย่นอยู่ 2 คันนะคะ คันนี้ของ ลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ FC จากต่างแดนเนาะ ลูกค้าน่าจะกลับมาจากเกาหลีนะคะ มาสั่งจองรถไว้ อันนี้ก็เอาเข้ามาย่นช่วงล้อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นกระบะดั้มต่อไปนะคะ ส่วนคันนั้นก็JO 5E นะคะ 4 สูบ 210 แรงม้าเทอร์โบ common rail หัวตอนเดียวนี้ก็ของลูกค้าจาก เกาหลีเหมือนกันนะคะ ก็คือ 2 คันนี้แพ็คคู่นะคะของลูกค้าจากเกาหลีทั้ง 2 คันเลย ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็รับชมนะคะ ผ่านช่อง YouTube จากทางอู่ของเราเนาะเจอคันสวยถูกใจก็โทรเข้ามานะคะ สอบถาม add ไลน์กับทางอู่เนาะเราก็ส่งรูปให้ลูกค้าชมนะคะ ทุกซอกทุกมุมของตัวรถลูกค้า สวยถูกใจก็โอนมัดจำมานะคะ ให้ขึ้นสเปคตามที่ต้องการ คันหัวส้มตัวนั้นนะคะ JO 5E นี้เป็นกระบะ 4 เมตรนะคะ คันนี้เป็นคันที่ 4 แล้วค่ะของลูกค้าไม่มีคำไหนเลยนะคะ นอกจากว่าขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจ ไม่นอกใจอู่หลานกำนันสุดของเราเลยนะคะ ลูกค้าบอก ทำรถได้มาตรฐานแข็งแกร่งทนทานนะคะ แล้วก็การดูแลหลังการขายของเราชัดเจนนะคะ ลูกค้าก็ประทับใจเนาะจัดเป็นคันที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวคันที่ 5 ตามมา ก็น่าจะอีกประมาณ 3 เดือนนะคะ ลูกค้าบอกเดี๋ยวจัดคันที่ 5 แน่นอนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะส่วนมากรถก็จอดกันแล้วนะคะ ยังไม่มีงานอันนี้ลูกค้าก็ สั่งไว้ สำรองนะคะเผื่อได้ลุยงานใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็มาจัดอีกคันหนึ่งเป็นคันที่ 5 ยินดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมงานย่นนะคะ จัดให้เลยสวยๆคุณภาพ นี่เลยค่ะ แผ่นซับเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ 6 มิล อันนี้ช่างยังไม่ได้เชื่อมนะคะ ตัวแผ่นซับเนาะเพราะว่าเพิ่ง ถอดนะคะ เพลาออกเนาะยังไม่ได้วัดช่วงล้อนะคะคันนี้ยังไม่ได้วัดนะคะส่วนคันนี้เนี่ยค่ะวัดช่วงล้อแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวช่างก็จะ ใช้สว่านเจาะนะคะ ตามรูที่มาร์ก นะคะเพื่อที่จะขยับ ช่วงล้อให้ได้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ คันนี้น่าจะกระบะยาว น่าจะ 5 เมตรนะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นกระบะดั้มเกษตรนะคะ ช่วงล้อก็เลยจะ ยาวนิดนึงนะคะ แต่นี้เป็นคัสซีหน้าเต็มก็ไม่มีผล นะคะ สวยงามนี่ค่ะ แผ่นซับที่ช่างเปลี่ยนนะคะ นี่เปลี่ยนแล้วค่ะเรียบร้อยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ6 มิลแล้วก็ก่อนที่จะวางทาบนะคะ เขาจะทาสีให้แบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวสนิมจะขึ้นนะคะ จากด้านในนี่เลยค่ะ ทาประกบให้เลยนะคะ ก่อนที่จะวางแผ่นซับติดลงไปแล้วก็เชื่อมนะคะ นี่ดูงานได้เห็นไหมคะ หนามากๆเลยตัวแผ่นซับค่ะ เพราะว่าเราใช้ 6 มิลนะคะ 6 มิลนี่ดูงานได้เลยนะคะ ไม่ว่าตัวเต้าเนาะก่อนที่ช่างเขาจะ ใส่ตัวเต้าลงไปเขาก็จะ ทาสีนะคะ ตัวเต้าก่อนที่จะวางกับตัวคัสซีนะคะ ดูแลให้ทุกจุดแน่นอนสำหรับอู่หลานกำนันสุดของเราจัดให้เนาะตัวนี้ก็จะเป็น8 ล้อนะคะดั้มเกษตร ตัวนี้เป็น 6 น็อตนะคะเหมือนเดิม แต่ว่าเป็น 8 ล้อนะคะ สเปคนี้ก็นิยมมากๆเลย วันนั้นแม่ค้าลงให้ชมเนาะ ช่างกำลัง ปูพื้นตัวกระบะอยู่เลย อันนี้ก็ กระบะใกล้เสร็จแล้วนะคะ ได้ 90% แล้วนะคะ เร็วมากๆเลย เพราะว่าช่างเยอะนะคะ มีครบทุกทีมงาน งานก็จะเร็ว นิดนึงนะคะ แต่ว่าวันอาทิตย์นี่คือช่างหยุดเนาะแต่ว่าทางแม่ค้าทาง อู่ของเราไม่หยุดนะคะ ไม่ได้ปิดเปิดตลอดเลย สามารถแวะมาชมรถนะคะสวยๆมาสั่งจองได้เลยนะคะ งานเชื่อมก็จะเป็น CO2 แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ดูงานได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายหน้า3เหล็กรางรถไฟก็จะอยู่นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวกันท้ายระเบิดนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ดูงานได้เนาะไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตรนะคะ ของเราก็จะเน้นให้เลย ลูกค้าที่เน้นน้ำหนักเบาไล่เบานะคะ อย่างคันนี้ลูกค้าก็แจ้งเลยนะคะ ไล่เบาเราก็จัดให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4HK นะคะ 4HK Isuzu ค่ะลูกค้า ลูกค้าหลายท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะเห็นฮีโน่มาเยอะแล้วนะคะสำหรับ 8 ล้อ 2 คันหน้านะคะ อันนี้เราก็มาชม Isuzu กันบ้าง นะคะ อันนี้ก็นี่เลยค่ะ หัวมีแคปนะคะ เป็นกระบะดั้มเกษตร8 ล้อนะคะ 2 คันหน้า ก็จัดให้ทุกสเปคเลยที่ท่านต้องการนะคะ คันนี้ลูกค้าบอกก็เผื่ออนาคตนะคะ ได้ต่อลูกพ่วง ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ จัดให้ค่ะงานดีคุณภาพมาตรฐานสวยงาม ฟันปลาหน้ามีให้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวรอให้ช่างไล่เก็บรายละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ตัวยึด กับตัวกระบะนะคะ ก็จะใส่ให้ทุกคันสำหรับดั้มเกษตรเนี่ยค่ะ ดูงานได้เนาะช่วงล่าง ตัวช่วย กระบอกนะคะ กระบอกตัวโช้ค ปากนกแก้วเนี่ยก็จะใส่ให้นะคะดั้มดินดั้มเกษตรเราใส่ให้หมดเลย นี่เลยค่ะ ดูงานได้เนาะ ยังไม่เสร็จนะคะ งานเชื่อม CO2 สวยๆ จัดให้เลย ชอบสเปคไหนนะคะ แวะมาชมมาสั่งจองได้ แล้วก็ คันแม่ฮ่องสอนนะคะ ตัวนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ สีเขียวกากเพชรนะคะ นี่ถ้าลูกค้าชอบแบบ ติดเลทประมาณนี้ สวยๆบอกเลย ราคาไม่แพงไม่ถึง1 ล้านนะคะ ลูกค้าไม่ถึง1 ล้านเนี่ยค่ะคันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็คืบหน้าไปเยอะมากๆเลยจากคลิปก่อนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีเขียววิกเตอร์กากเพชรนะคะ สวยมากๆค่ะลูกค้าเจอแสงหรือว่าเจอ แดดนะคะ ประกาย เม็ด ตัวกากเพชรนะคะ นี่ได้สวยมากๆ อันนี้มันกล้องแม่ค้ามันไม่จับนะคะ แล้วก็จะเน้นติดเลทให้ นะคะ สวยๆ ย้ำหมุดนี่ดูงานได้นะคะ ถังน้ำมันนี้ก็จะแปะ แผ่นเลทให้ เนี่ยค่ะ ดูงานได้เนาะเน้นเรียบๆนะคะหรูๆกระทะมีเนียมแบบนี้ก็สั่งได้ นี่เลยค่ะ ก็จะ ไล่โทน นะคะ สีตัวกากเพชรมันก็จะออกแบบอมเขียว นะคะ ได้สวยมากๆเลยลูกค้านี่ค่ะ ตัวนี้แปลงหน้านะคะ จัดเต็มเลยเป็นหน้าโดนะคะ ทั้งตัวไฟแล้วก็ตัวกันชน เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ นี่สเปค 8 ล้อ ราคาไม่แพงไม่ถึง 1 ล้านตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลย อยากได้กระบะยาวเท่าไหร่ก็แจ้งได้นะคะ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่6เมตร20นะคะ ความยาวของตัวกระบะเนาะ แล้วก็ตัวระแนงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป๊บกลม เนี่ยค่ะ จัดให้ ตัวนี้ขึ้นเหนือนะคะ แม่ฮ่องสอนเจอกันได้นะคะ เป็นงานเลททั้งหมดเลย สวยงามมากๆค่ะลูกค้าเนี่ยค่ะ ฝีมือ อู่หลานกำนันสุดของเราบอกเลยนะคะ สวยไม่แพ้รถภาคกลางเลย นี่จัดให้เลยนะคะ มีเบอร์โทร สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ทั้ง2เบอร์เลย หรือลูกค้าที่อยากได้เป็นกึ่งเกษตรนะคะ อย่างคันนี้ก็เป็นกึ่งเกษตร แต่พอดีช่าง ไม่ได้เอาตัวคอกนะคะ ที่ต่อกึ่งเกษตรมาใส่เนาะเพราะอันนี้เขากำลัง ไล่เก็บรายละเอียด ใส่พวกกันฝุ่นนะคะ แล้วก็นี่เปลี่ยนยางอะไรเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับคันนี้ก็เป็นกากเพชรเหมือนกันนะคะ สี ฟ้านะคะ ลูกค้าฟ้า ฟ้าน้ำทะเลเนาะกากเพชรสวยมากๆเลย เดี๋ยวนี้กากเพชรได้รับความนิยมนะคะ แต่ของเราบอกเลยเราใช้สีรุไซแล้วก็กากเพชรมียี่ห้อให้ลูกค้านะคะ เวลาลูบเนี่ยค่ะ มันจะไม่สากนะคะ ลูกค้าปกตินี่คือถ้าเป็นกากเพชรเม็ดใหญ่เนาะเวลาลูบแล้วคือมันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันจะไม่ลื่นแบบนี้นะคะอันนี้คือช่างขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือขัดยานั่นเองเนาะเวลาลูบนี่คือลื่นมากนะคะ นี่กากเพชรสวยๆลายคมๆจัดให้ตามลูกค้าต้องการ ลูกค้าไม่ชอบแปลงหน้าเนาะเน้นหน้าเดิมราคาไม่แพงนะคะ อย่างคันนี้ก็เป็นหน้าเดิม อันนี้เราก็เก็บสี ให้นะคะ เรียบร้อย นี่ค่ะ เก็บให้เลยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงแน่นอน ภายในก็เก็บให้ใหม่นะคะ หรือออกมาซักทำความสะอาด ให้ใหม่หมดจดเลย เดี๋ยวช่างก็จะประกอบเข้าไปนะคะ ตรงพื้นตัวไหนที่มันมีขาดก็คือเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ อันนี้ช่างยังไม่ได้ประกอบ ยังไม่ได้ประกอบนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ดูการเก็บงานเก็บรายละเอียดได้ค่ะนี่ช่างกำลังใส่กันฝุ่นหลัง ตัวนี้ก็จะมีข้อดีนะคะสำหรับดั้มกึ่งเกษตรค่ะ เพราะว่า เวลาเราใช้งานดินเนาะเราก็ถอดตัว คอกที่ต่อกึ่งเกษตรลงนะคะ วิ่งดินได้ปกติเลยก็จะเป็นสเปคกระบะดั้มทั่วไป แต่ถ้าเวลาที่ลูกค้าแบบ ถึงหน้า งานเกษตรเนาะ ขนอ้อยขนมันเนาะก็แล้วแต่นะคะจะขนข้าว ก็ต่อคอกขึ้นไปนะคะ ก็สูงขึ้นไปอีกเนาะของเราจะเป็นเหล็ก 6 มิลนะคะสำหรับตัวต่อคอกที่ใส่ให้ลูกค้านะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นน็อตนะคะ4ตัวไว้ขัน นะคะ ก็จะมีแผ่นยางรองให้เพื่อไม่ขูดสีขูดลายรถของลูกค้านะคะ จัดให้เลยตามสเปคนะคะ ที่ลูกค้าต้องการสเปคนี้จะขายดีอีกสเปคหนึ่งเลยนะคะสำหรับดั้มกึ่งเกษตรเนาะหรือลูกค้าที่อยากได้เป็นดั้มเกษตรเลยนะคะ ก็สามารถนะคะสั่งได้ ถ้าเป็นดั้มเกษตรเลยตอนนี้ลูกค้ารับรถไปหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นดั้มเกษตรเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะยาว4เมตร50หรือ5เมตรนะคะ รถที่เสร็จแล้วนี่คือลูกค้ารับไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมรถขนวัว เผื่อมีลูกค้าหรือว่า FC ที่ติดตาม ผลงานของอู่หลานกำนันสุดอยู่นะคะ แล้วเป็นนายฮ้อยเนาะ ขายซื้อขายวัวนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ช่วงนี้ปีนี้บอกเลยรถไม่แพงนะคะ รถไม่แพงท่านใดที่สั่งจอง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ว่ารถราคาไม่แพงอย่างคันนี้นะคะ ของลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มาสั่งเป็นรถขนวัวนะคะ กระบะยาว 6 เมตรกว่านะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมี เลสนะคะเหล็กนี่เหล็กเนี่ยค่ะตัวที่ต่อท้ายนะคะ ก็จะเป็นเลส ด้านท้ายที่ต่อเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่ตัวด้านบนเนาะก็คือต่อออกมาเหมือนที่เราเห็นกันเยอะๆเลยค่ะ ที่วิ่ง ตามตลาดนัดเนาะตลาดนัด วัวควายนะคะ นี่ก็จะเป็น กระบะมีเนียมนะคะ กระบะมีเนียมช่างกำลังทำสี ตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์กากเพชรนะคะ นี่กากเพชรก็จะเป็นสีรุ้งเนี่ยค่ะ สวยมากๆค่ะลูกค้า อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ช่างยังไม่ได้เคลือบเนาะมันต้องเคลือบขัดอีกหลายรอบนะคะ ต้องเคลือบแล้วก็ขัดอีกหลายรอบเนี่ยค่ะ ของเราไม่ว่าจะเป็นมีเนียมเนาะเราก็จะถอดอะไรทุกชิ้นเลยออกมาทำสีให้ทั่วถึงแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะโป๊เก็บรอยให้ทุกจุดเลยเหมือนรถใหม่แน่นอนสวยงาม พื้นนี่ก็จะเป็นพื้นเลสนะคะ พื้นเลสเนี่ยค่ะ ถอดอะไรออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่อะไรมีเนียม สีทั่วถึงแน่นอน ช่วงนี้ฝนตกเนาะ สนิม เอาเหล็กวางก็สนิมอาจจะขึ้นนิดนึง แต่ช่างเขาขัด ล้างให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะ พ่นสี นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงาน ตัวนี้ก็จะเป็น JO 5D เนาะของลูกค้าอุบลนะคะ สีขาวมุกม่วงก็จะเป็นทรงกระบะใหญ่นิดนึง น่าจะ3เมตร80นะคะ ตัวนี้ระแนง3ไม้นี่ค่ะ งานสวยๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สนใจสเปคไหน แวะมาชมกันได้ มาสั่งจองได้นะคะ หัวลากคาซีมีให้เลือกเดี๋ยวรถเข้าใหม่อีกหลายคันนะคะ รอติดตามกันได้นะคะ แม่ค้าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามารีวิวก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอู่หลานกำนันสุดนะคะ คันนี้ก็เป็นของลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์ 4HK นะคะ ก็เป็นดั้มเกษตร ดั้มเกษตรของเรานี่คือยืนหนึ่งเลยบอกเลยนะคะ ว่าขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับดั้มเกษตรขายดีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ตัวนี้ก็จะเป็น 4HK เหมือนกันนะคะ หัวมีแคปค่ะดั้มเกษตรเนาะราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นกระบะมีเนียมหรือกระบะเหล็ก ก็สามารถนะคะสอบถาม มาได้เลย 086-3297855 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ 098-1628084 จัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสดเรามีพร้อมบริการนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบไหน โทรสอบถามได้เลย นี่เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ พิกัดอูอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ